สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐอร อินตอง ผู้อำนวยการโรงเรียนชลประทานผาแตก วันนี้ทางโรงเรียนจะขอนำเสนอเกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้เชิงรุกค่ะ การจัดการเรียนรู้เชิงรุกเป็นหนึ่งในนโยบายจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนชลประทานผาแตกของเราได้ตระหนักและเห็นความสำคัญของการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ซึ่งเป็นการจัดการเรียนรู้ที่ทำให้ผู้เรียน มีส่วนร่วมและมีปฏิสัมพันธ์ในการเรียนรู้ทำให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ความรับผิดชอบ ร่วมกัน มีวินัยในการทำงาน และการแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบ ผู้เรียนได้เรียนรู้จากกิจกรรมที่ได้อ่าน พูด ฟัง คิดอย่างลุ่มลึก และเป็นผู้จัดระบบการเรียนรู้ด้วยตนเองทำให้มีทักษะในการเก็บรวบรวมข้อมูลข่าวสาร สารสนเทศ และสร้างความคิดรวบยอดด้วยตนเอง โดยผู้สอนเป็นผู้อำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนรู้ ที่ผ่านมาคณะครูของโรงเรียนชลประทานผาแตกได้มีการจัดการเรียนรู้เชิงรุกทั้งในรูปแบบเฉพาะรายวิชาของตนเอง และมีการบูรณาการร่วมกับกิจกรรมต่างๆ ที่จัดขึ้นภายในโรงเรียน เช่น กิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ กิจกรรมกีฬาสี กิจกรรมเปิดบ้านวิชาการเป็นต้น ด้วยวิธีการต่างๆที่หลากหลาย ได้แก่วิธีการเรียนรู้แบบโครงงาน การเรียนรู้แบบสืบเสาะ การลงมือปฏิบัติ การแสดงบทบาทสมมุติ เทคนิคการใช้คำถาม 5W1H วิธีการเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ เป็นต้น และได้ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ในชุมชนเพื่อให้นักเรียนได้สืบค้นข้อมูล แหล่งเรียนรู้ต่างๆ ในชุมชนได้เรียนรู้รากเหง้าของตนเองทำให้เกิดความรู้สึกรักโรงเรียน รักชุมชน รักท้องถิ่นของตนเอง ในโอกาสนี้ทางโรงเรียนชลประทานผาแตกขอนำเสนอการจัดการเรียนรู้เชิงรุกในแต่ระดับช่วงชั้น โดยครูผู้สอนจะเป็นผู้นำเสนอในลำดับต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนวิชาภาษาไทยนะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ ซึ่งในระดับชั้นนี้นะคะจะเน้นการอ่านออกและก็เขียนได้นะคะ ซึ่งในการจัดการเรียนการสอนในวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นั้นนะคะ นอกจากจะอ่านออกเขียนได้แล้วนะคะนักเรียนจะต้องอ่านแล้วก็มีความเข้าใจนะคะ ซึ่งมีความสำคัญในการสอบ NT นะคะ ซึ่งเมื่อเราอ่านเนื้อหาแล้วเนี่ยนักเรียนจะต้องสามารถตอบคำถาม แล้วก็รู้ใจความสำคัญของเรื่องที่อ่านได้นะคะ ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนวิชาภาษาไทยที่ผ่านมานะคะ ก็มีการใช้แบบฝึกทักษะต่างๆนะคะ แล้วก็ แบบเรียนต่างๆนะคะ เข้ามาในใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะ ซึ่ง การเรียนการสอนที่ผ่านมาเนี่ยนักเรียนก็จะเกิดความเบื่อหน่ายนะคะ ดังนั้นครูจึงคิดหาวิธีนะคะ ในการให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้นะคะ ผ่านกระบวนการ Active Learning นะคะ โดยใช้เทคนิคการตั้งคำถาม 5W1H โดยให้นักเรียนทำงานเป็นกลุ่มนะคะ และพยายามหาคำตอบตาม หลัก 5W1H นะคะ แล้วก็มีการให้นักเรียนเล่นเกมนะคะ เพื่อให้นักเรียนเกิดความสนุกสนานในการเรียนรู้นะคะ ทั้งนี้ โดยครูผู้สอนนะคะ จะมีหน้าที่เป็นครู ที่ให้คำปรึกษานะคะ ซึ่งการจัดการเรียนการสอนในครั้งนี้นะคะ ก็ทำให้ผู้เรียนเกิดทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ก็คือ ทักษะด้านชีวิตนะคะ ด้านการเข้าสังคมนะคะ และทักษะการเรียนรู้ในด้านการสื่อสารทั้งการพูด การเขียน และก็การนำเสนอค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางแพรวพันธ์จันทแจ้ง ครูผู้สอนกลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 และปีที่ 3 และก็รายวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2ซึ่งในรายวิชานี้สังคมศึกษากับประวัติศาสตร์เนี่ยถือว่าเป็นวิชาที่มีเนื้อหาค่อนข้างมาก ก็จะถูกมองว่า เด็กๆจะมองว่าวิชานี้เป็นวิชาที่ต้องอ่านต้องท่องจำเด็กก็จะเกิดความเบื่อหน่าย ไม่ค่อยสนใจ ดังนั้นการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ซึ่งเน้นให้ผู้เรียนเนี่ยได้มีปฏิสัมพันธ์ร่วมกัน ใช้กระบวนการกลุ่ม คิดวางแผน แล้วก็เด็กๆได้ ใช้แหล่งเรียนรู้ทั้งในและนอกโรงเรียน จึงทำให้เป็นกระบวนการเรียนรู้ที่ ครูเองก็ต้องปรับตัวจากเป็น ผู้บอกผู้ให้ความรู้มาเป็นโค้ชให้กับเด็กๆ ต้องวางแผน ดังนั้น กระบวนการการเรียนแบบ Active Learning เนี่ยจะช่วยส่งเสริมในเรื่องของทักษะกระบวนการคิดขั้นสูง ซึ่งสอดคล้องกับหลักการที่ว่าการที่เด็กๆจะเรียนรู้และได้ผลดี เด็กๆต้องได้ลงมือ ปฏิบัติจริง แล้วก็ยังเป็นอีกทักษะหนึ่งที่ ทักษะของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 ที่ต้องการในเรื่องของทักษะการคิดขั้นสูงนะคะ
ยินดีต้อนรับสู่กิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning นะคะ ประวัติศาสตร์ เราได้เรียนไปแล้วประวัติศาสตร์มีกระบวนการวิธีการทางประวัติศาสตร์ทั้งหมดกี่ขั้นตอนคะ ไหนเราลองมาทวนดูซิว่าขั้นตอนที่ 1 คืออะไรคะ การกำหนดประเด็นที่จะศึกษา คือนักเรียนสนใจเรื่องอะไร นักเรียนก็ไปศึกษาเรื่องนั้น ขั้นตอนที่2คืออะไรคะ การรวบรวมหลักฐานข้อมูลต่างๆ ขั้นที่3เมื่อเราได้หลักฐานข้อมูลแล้ว เราจะนำหลักฐานข้อมูลนั้นมาทำอย่างไร วิเคราะห์ข้อมูล ประเมิน แล้วก็ทำอะไร ตีความ อันนี้คือวิธีการขั้นที่3ต่อไปขั้นที่4ได้ข้อมูลแล้วประเมินหลักฐานทำการวิเคราะห์แล้วก็ต้องสรุป เมื่อสรุปแล้วขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่5ก็คือ การนำเสนอข้อมูล ซึ่ง ครูได้มอบหมายให้นักเรียนได้แบ่งกลุ่มกันและเลือกแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ที่อยู่ในชุมชนของเราตามที่แต่ละกลุ่มสนใจ วันนี้เราจะไปศึกษาแหล่งเรียนรู้ตามที่กลุ่มของเราแต่ละกลุ่มได้เลือกกันนะคะ
สวัสดีค่ะ กลุ่มของพวกเรานะคะ ก็มีความสนใจที่จะสืบค้นเกี่ยวกับแหล่งเรียนรู้ที่อยู่ติดกับโรงเรียนชลประทานผาแตกของเรานะคะ ซึ่งนั่นก็คือ เขื่อนแม่กวงอุดมธารานั่นเองค่ะ
ซึ่งเป็นเขื่อนที่สร้างขึ้นตามพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเราค่ะ
และเป็นเขื่อนที่เปรียบเสมือนสายเลือดที่หล่อเลี้ยงชาวไร่ชาวนาในอำเภอดอยสะเก็ดถึงจังหวัดลำพูนเลยนะคะ
เริ่มจากทางเข้าเขื่อนเลยนะคะ จริงๆแล้วสามารถเข้าได้หลายทาง เข้าทางด้านหลังโรงเรียนก็ได้ค่ะ
เพื่อไม่ให้เกิดความสับสนและจำเส้นทางได้ง่ายนะคะ
มาตั้งหลักกันที่ถนนทางหลวงหมายเลข 118 เชียงใหม่ เชียงราย
ประมาณ 17 กิโลเมตร จากตัวอำเภอเมือง ด้านซ้ายมือ จะมีป้ายชื่อเขื่อนด้านหน้าทางเข้าเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
สวยมากเลย
บรรยากาศแบบนี้เนี่ย ฝนจะต้องตกหนักแน่ๆเลย
และน้ำในเขื่อนก็น่าจะต้องเพิ่มขึ้นอีกแน่เลย
ปีนี้เนี่ย ชาวสวนชาวไร่ไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำแล้วเนาะ
ใช่
ตอนนี้เราก็มาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าเขื่อนที่เรากำลังยืนอยู่ตรงนี้เนี่ย มีประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราอยู่กับท่านหัวหน้าเกษียณสริกดิสกุลนะคะ วันนี้ท่านก็จะมาให้ความรู้พวกเราเกี่ยวกับ ประวัติความเป็นมาเกี่ยวกับ เขื่อนแม่กวงอุดมธารานะคะ ท่านหัวหน้าคะไม่ทราบว่า เขื่อนของเราเนี่ยที่เห็นกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมีประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้างเหรอคะ
ครับก็ก่อนที่มันจะมาเป็นเขื่อนเนี่ยมันเป็นฝายมาก่อนนะครับผม ซึ่งได้ก่อสร้างมาตั้งแต่ปี 2482 นะครับ สมัยนั้นก็เป็นเจ้าราชอัคคีนัยนะครับ แล้วต่อมาก็มีการปรับปรุงขึ้นมาเรื่อยๆมาเป็น พระครูเจ้าบวรเดชนะครับแล้วก็จนมาเข้ากรมชลประทานเข้า มาพิจารณาดูแลปรับปรุงนะครับ <coughs> ก่อสร้างเป็นฝายหินทิ้งคอนกรีตนะครับ แล้วก็ปรับปรุงจนปัจจุบันแต่ว่าก็ยังสามารถส่งน้ำได้ไม่ครอบคลุมนะครับ ซึ่งยังไม่สามารถป้องกันปัญหาอุทกภัยได้ ซึ่งในปี 2519 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับได้เข้ามา เสด็จเยี่ยมราษฎรอำเภอดอยสะเก็ด และมีพระราชดำริให้กรมชลประทานได้พิจารณาก่อสร้างเขื่อนเก็บน้ำ แม่กวงนะครับ ซึ่งได้ดำเนินการเริ่มดำเนินการก่อสร้างปี 2519 นั่นนะครับ <coughs> จากการเริ่มพิจารณาโครงการสำรวจออกแบบ จนมาแล้วเสร็จในปี 2536 นะครับ และพระองค์ในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้เสด็จมาเปิดเขื่อนนะครับ เมื่อปี 2540 กุมภานะครับและก็พระราชนามเขื่อนว่าเขื่อนแม่กวงอุดมธารานะครับ
สวัสดีค่ะ เนื่องจากว่าคุณป้าเนี่ย ได้อยู่ที่นี่มานานแล้วก็ทำงานในเขื่อนจนเกษียณเนี่ยพวกหนูก็อยากจะทราบว่าบรรยากาศตอนที่กำลังสร้างเขื่อนแล้วก็สภาพผู้คนตอนนั้นนี่เป็นยังไงบ้างเหรอคะ
โอ้สนุกสนานมากลูกมันมีคนต่างถิ่นเข้ามาเนาะช่วยทำงานในหลายด้านหลายแผนกทั้งมีคนต่างชาติ มาเข้ามาเยอะแยะไปหมดเลยลูกแล้วก็การมันก็ทำให้เจริญขึ้นมาโดยที่ว่ามันจะมีส่วนราชการอื่นๆเข้ามาไฟฟ้าประปาก็จะมีเข้ามา ทำให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองปกตินี่โทรศัพท์นี่เราจะไม่มีใช้เนาะ โทรศัพท์นี่นะ แล้วก็ การติดต่อสื่อสารอะไรเนี่ยก็จะดีขึ้น
ตอนนี้เราก็ได้ทราบประวัติความเป็นมาของเขื่อนแม่กวงแล้วนะคะ อีกจุดหนึ่งที่เราต้องจารึกเพิ่มในประวัติการสร้างเขื่อนแม่กวงนั่นก็คือสะพานแขวนนั่นเองค่ะ
ซึ่งสะพานแขวนนี้เป็นสะพานที่ใช้เดินทางไปหมู่บ้านบางสนามซึ่งเป็นหมู่บ้านหมู่ที่1ของตำบลลงเหนือ ซึ่งแต่ก่อนนี้ต้องเดินทางโดยทางเรือ หรือเดินทางโดยใช้เส้นทางไป อำเภอแม่แตง ซึ่งทำให้ใช้ระยะเวลามาก
ตัวสะพานแขวนนะคะ เป็นสะพานแขวนแบบคู่ มีความกว้าง 3.50 เมตร และมีความยาว 166 เมตรนะคะ หลายคนจึงขนานนามสะพานแขวนแห่งนี้ว่า เป็นสะพานคู่แห่งรัก เพราะว่าหลายคู่เนี่ย เพราะว่ามีคู่รักหลายคู่ได้มาแสดงความรักต่อกัน ด้วยการนำแม่กุญแจนะคะ มาล็อกไว้ตรงนี้ จากนั้นจะโยนลูกกุญแจลงไปในน้ำเพื่อให้สะพานแห่งนี้เป็นตัวแทนระหว่างความรักของเขาทั้งสองนะคะ ตอนนี้กลายเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ และเป็นจุดเช็คอิน ที่แสนจะโรแมนติกของอำเภอดอยสะเก็ดบ้านเราเลยนะคะ หากท่านใดเดินทางมาที่นี่ สามารถมาเที่ยวแวะแล้วก็มาถ่ายรูปโพสต์ลง Facebook ได้นะคะ ขอเชิญมาแวะเที่ยวค่ะ การเรียนรู้ประวัติศาสตร์เนี่ยไม่น่าเบื่ออย่างที่เราคิดเลยใช่ไหมเพื่อนๆ ใช่ จากการศึกษาประวัติศาสตร์การสร้างเขื่อนแม่กวงครั้งนี้ นอกจากจะทำให้พวกเราได้รับความรู้แล้ว ยังได้รับความสนุกมากๆเลยใช่ไหม ใช่ใช่อยากไป
ไป
เดี๋ยวต้องเอาข้อมูลที่ได้ไปทำการวิเคราะห์กับข้อมูลต่างๆ ที่เราได้สืบค้นจากเว็บไซต์ต่างๆ ที่พวกเราหามา และนำมาสรุปส่งครู จากนั้นนำเสนอหน้าชั้นเรียน และเปลี่ยนกับเพื่อนๆก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ